กราบสวัสดีงามๆ ครับผม อยู่กับผมปี้ Nan Neng นะครับเนอะ วันนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ หลายคนหลายท่านเปิ้นก็พัฒนานะ อย่างเช่นหมู่บ้านต่างๆ ในหมู่บ้านแม่กุดหลวงเนี่ย เปิ้นพัฒนากั๋นแผ้วถนนหนตาง จ้วยกั๋นปรับสถานที่อย่างต่างๆ อย่างเช่นหมู่ 1 เนี่ย อันนั้นเปิ้นเป๋นน้ำบ่อ น้ำบ่อ 100 ปี๋ 1,000 ปี๋ เปิ้นก็บ่ฮู้นะครับ แต่ผมนี่ตั้งแต่น้อยจ๋นใหญ่มานี่นะ 100 กว่าปี๋น่าจะมี 200 ปี๋นี่จะเถิงบ่เถิงบ่ฮู้นะครับผม ก็ตั้งแต่ผมเป๋นละอ่อนละเด็กละอ่อนนะครับ โรงเรียนจะอยู่ตางปู๊นนะครับ แต่ก่อนมันเป๋นก๋างโต้งเนาะ เฮาก็จะเดินทางไปโรงเรียนโดยใจ๊เกิบ หรือว่าใจ๊เท้าย่างไปนั่นเองนะครับผม ก็จะเดินลัดไป มันก็จะมีก๋างโต้ง ก็ลัดก๋างโต้งไป มันจะไปซื่อหั้นจะพดหนตางพอดีเลยนะ พดขึ้นไปปุ๊บมันก็จะเป๋นน้ำบ่อนะ หันแต่เมื่อน้อยๆ ละย่างไป เตียวไปนะ น่าจะเถิง เกือบเถิง 200 ปี๋แล้วนะครับผม เปิ้นก็ได้พัฒนาปรับแต่งอะหยังติดรูปพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็พระราชินี ประดับประดาตี้บริเวณน้ำบ่ออย่างสวยงาม แล้วก็แต่ละวัดนะครับ วันนี้แต่ละหมู่บ้านเปิ้นก็จะมีก๋านตอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ เพื่อเอาไปเยียะหยัง เอาไปจ้วยเหลือผู้ตี้ติดสารเสพติดอะหยัง ตี้จะไปบำบัดอะหยังต่างๆ เนี่ย เต้าตี้ได้ยินมาประมาณนี้นะครับ ก็อู้คร่าวๆ แล้ววันนี้จะปามาสังเกตต้นบอนไซในสวนกั๋นนะครับผม ว่ามันเป๋นจาใดพ่อง ต้นตี้ทำไว้อย่างต่างๆ เนี่ย มันเป๋นลักษณะจาใด ปะไปผ่อกั๋นเลย เฮาต้องมาอู้เถิงจุดเริ่มต้นนะครับ ของบอนไซบะขามบางต้นนะครับ ตี้ทำมาจากเมล็ดแบบนี้นะครับผม เฮาก็จะรอหื้อมันมีอายุขึ้นอะนะ อันนี้เป๋นต้นแรกนะครับ ตี้เพาะออกจากเมล็ดมา ก็เริ่มงอกเริ่มเงยออกมา เริ่มมีสามใบ แล้วก็จะเป๋นใบตี้สี่ตี้ห้าอย่างต่อขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับผมนี่ หลังจากนั้นแล้วเขาจะเริ่มมีอายุอานามขึ้นมาแหมน้อยนึ่งนะครับ ก็คือแก่ขึ้นแหมน้อยนึ่ง ก็จะสลัดเม็ดออกไปนะ สลัดเม็ดออกไป แล้วก็แหมน้อยก็จะยาวขึ้นสูงขึ้นมา ถ้ายาวขึ้นสูงขึ้นกว่านี้นะครับ แหมประมาณสัก 2 คืบนะ สูงขึ้น เฮาก็จะเริ่มดัดเขา มาอั้นก็ถ้าทำเป๋นตอนก็เฮาก็จะเริ่มตอนไป หื้อมันเตี้ยไปเลยนะครับผม ก็จะลองทดลองทำผ่อหลายๆ วิธีนะครับ จากต้นนี้ตี้กู้คนได้หันบ่อยๆ นะครับ เอามาแต่งมาอย่างจ๋นเป๋นแบบนี้นะครับ อันนี้ทำมาจากเป๋นเมล็ดนะครับผม ตั้งแต่เป๋นเมล็ดเลย นี่นะ ทำมา แล้วก็บ่ได้ตอนกิ่งนะครับผม บ่ได้ตอนกิ่ง เอากิ่งเนี่ยดัดโค้งไปโค้งมาก็เลยได้งอหั้น อย่างเต้าตี้หันเนี่ยนะครับผม แล้วก็จะมีกิ่งมีก้านอย่างสาขาออกมาใหม่แหม แล้วก็ผมได้ดัดได้อย่างไว้ ต๋อนนี้ก็เริ่มอยู่ตั๋ว แล้วก็เริ่มมียอดปิ๊ยอดแมนออกมา ยอดน้อยๆ เริ่มต๋ามกิ่งต่างๆ ตี้ตังบนตังข้างอย่างต่างๆ เนี่ย แล้วก็จะเริ่มมีอายุ เริ่มจะแก่ เริ่มจะใบนะ เริ่มจะหล่น แล้วก็จะผลิใบใหม่แหมกำนึ่ง อันนี้เฮามาผ่อลักษณะ ของต้น อันนี้จะเป๋นฮากเขา มีต้นเดียวนะครับผมเนี่ย ก็ถ้าสังเกตนะ ตี้ติดดินเนี่ยจะมีต้นเดียว แล้วก็จะมีฮากแยกออกมานี่เป๋นฮากน้อยเนี่ย กิ่งเนี่ย ตี้หันลอยๆ เนี่ยครับ แล้วก็นี่จะเป๋นฮากแก้วนะครับผมเนี่ย ตี้หันจิกเดิกๆ อยู่นี่นะ นี่นะ เนี่ย ฮากแก้ว แล้วก็จะโก๊งไปโก๊งมาต๋ามตี้ดัดนั่นเนี่ย ว่องแวงไปว่องแวงมา นี่จะเป๋นตางป๋าย ป๋ายสุด แล้วหมู่เนี่ยจะเป๋นกิ่งตี้ออกมาใหม่นะ ถามว่าต้นนี้กี่ปี๋แล้วนะครับ ต้นนี้ 3 ปี๋แล้วนะ ได้ขนาดนี้นะ นี่ตี้เพาะจากเมล็ดมา หลังจากตี้เฮาเพาะจากเมล็ดมานะครับ ตี้ผมทำอยู่มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ในอนาคตมันก็จะมีก๋านตกแต่งอะหยังไปเรื่อยๆ มันมีก๋านเติบโตไปเรื่อยๆ ต๋ามอายุอานามของมัน แล้วต่อไปเฮาจะมาผ่อต้นตี้เฮาขุดมา แล้วมาใส่กระถางต่างๆ แล้วมาตัดมาอย่างต่างๆ เนี่ย แต่งอย่างต่างๆ เนี่ย มันจะเป๋นจาใด ปะ ไปผ่อกั๋น ตุ้มมานี่มาผ่อต้นนี้ก่อนเลยนะครับผม ต้นนี้ตี้ทำโชว์ราก จะว่าล่าสุดก็บ่จ้อยนะ ตัดตอนกิ่งออก แล้วก็เหลือไว้กิ่งนึ่งก็ดัดไว้นะครับ ต๋อนนี้เขาก็เริ่มปียอดออกใหม่นะ จะหันเขียวๆ น้อยๆ ต๋ามยอดตี้เฮาเว้นไว้ต่างๆ จะเริ่มปียอดออกใหม่นะ นี่คือก๋านพัฒนาของมันนะ แล้วก็อนาคตมันก็จะ ฮากก็จะลงไปตางลุ่มติ๊กๆ เพราะว่าเฮาไว้ตางบน ฮากจะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็ฮากมันก็แทงลงลุ่ม อนาคตถ้าฮากมันผดก้นกระถาง เฮาก็จะยกขึ้นแหมหน้อยนึ่ง ยกขึ้นเรื่อยๆ นะ แล้วก็จะเปือยฮาก แล้วก็จะเริ่มแต่งฮากนะครับ ในอนาคต เฮาก็จะเริ่มแต่งตัดฮาก แล้วก็เลี้ยงไว้หื้อมันเจริญเติบโตต่อไป จากตี้ตัดอันนั้นมาผ่อต้นนี้พ่องนะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป๋นต้นมะขามเหมือนกั๋น แต่ว่าเขาก็ออกกิ่งแล้ว แต่เขาออกผากเดียวนะครับผม ไปต้อมผากปู๊นหมดเลย ก็เนี่ย ต้อมอยู่ลายเดียวกั๋นหมดเลย อันนี้ก็จะเป๋นจาใดก็คอยติดต๋ามกั๋นในอนาคตต่อไปนะครับ เฮาก็จะมาอัปเดตหื้อกั๋นผ่อเรื่อยๆ นะครับ ไต่ระดับมาเรื่อยๆ นะครับ เฮามาผ่อต้นนี้นะ ต้นนี้ก็ออกมา ต๋อนแรกก็ออกนักเหมือนกั๋นนะ ออกนักเหมือนกั๋น แต่ผม กิ่งไหนตี้ผมบ่เอา ผมก็เลยลูบๆ ออก เอา คือดึงออกไปหมดเลยนะ ดึงออกไปหมดเลย แล้วก็คัดไว้นี่สองกิ่ง เพื่ออนาคตตี้เฮาจะดัดมันนะ แล้วมันก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆ นะครับผม ก็ไล่มา อันนี้ต้นตี้ออกก่อนนะครับ ผมได้พดเป๋นประจ๋ำๆ อยู่ในกระถางนี้ แต่ว่าลักษณะก๋านตัดเนี่ย ต้นชุดนี้จะขุดมาแล้วก็จะตัดสูง ตัดเผื่อหน้อยนึ่ง เพราะว่าผมกั๋วเขาบ่รอดนะ เพราะว่าถ้าเฮาตัดต่ำเฮากั๋วว่ากิ่งเขาจะบ่ออก ก็เลยตัดสูงนะ เฮาก็เลยทำกั๋นไปผ่อก่อนนะ อนาคตก็จะเริ่มดัดได้แล้วนะครับผมนี่ เฮาก็รอแหมสักระยะนึ่งก็จะเริ่มดัดกิ่งออกไปต๋ามแง่ต่างๆ ตี้เฮาจะหื้อเป๋นบอนไซนะครับผม แล้วก็จะปามาสังเกตสำหรับต้นตี้ตัดแล้วก็แต่งไว้เมินนะครับ เนี่ย ก็จะเริ่มมีกิ่งอะหยังสาขาออกมานะ ต๋ามกิ่ง ตี้เฮาตัดอะ กิ่งแรกอะ มันก็จะเริ่มออกมานักขึ้นนะครับ อย่างอี้เฮาก็คอยผ่อนะครับผม ถ้าว่ามันออกตรงข้ามกั๋นเนี่ย เฮาก็จะละไว้ฝั่งนี้แหมกิ่งนึ่งนะ ละไว้ฝั่งนี้แหมกิ่ง แต่ว่าถ้ามันออกบ่ตรงกั๋น เฮาก็จะบ่เอาไว้นะครับ เฮาจะลุบออกหมดเลย แต่ว่าเฮารอก่อนนะครับผม รอผ่อก่อน ว่ากิ่งไหนมันจะออกจะใด แต่เฮาจะแต่งเนี่ย เฮาจะเอามาอัปเดตหื้อผ่อกั๋นแหมกำ แล้วก็ไล่มาผ่อต้นนี้แหมกำนึ่งนะครับผม อันนี้ก็ลักษณะตัดสูงเหมือนกั๋น แล้วก็ตัดแต่งไว้ แล้วก็มีกิ่งนึ่งตี้หักไป ตี้เกยหันในคลิปวิดีโอยังมีฮอยอยู่นะครับผมนี่ ตรงป๋ายนิ้วเนี่ยนะ มีฮอย แล้วก็จะมีกิ่งใหม่ออกขึ้นมา ใก้กิ่งนี่แหมหน่อยก็เป๋นอันดี หรือว่าอันเนี้ยมันจะได้ต่อยอดไปได้ในกิ่งอนาคตนะ ก็รอผ่อในอนาคตต่อไปว่าจะแต่งจะใด มันจะออกจะใด สำหรับตี้นี่นะครับผม ก็บ่ใจ้มีก้าบอนไซบ่าขามอย่างเดียวนะ ก็จะมีต้นไม้อย่างอื่นตวย บ่ว่าจะเป๋นบอนไซ บ่ว่าจะเป๋นว่านอย่างต่างๆ แต่วันนี้จะมาอู้เถิงเรื่องบอนไซก่อน นี้จะพามาผ่อต้นไม้ต้นดอกนะครับ ตี้ได้ทำไว้แล้วก็โชว์ฮากเนี่ย เอาโปกไว้เหมือนต้นบะขามต้นนี้ ลักษณะเหมือนกั๋น แล้วก็จะโชว์ฮาก แต่ว่าอันนี้เป๋นต้นบะขาม นี่เป๋นต้นดอก แต่ต้นดอกยังบ่ฮู้นะครับ ผมก็ยังบ่ฮู้จักจื้อเตื้อ เพราะว่ายังบ่ได้เข้าไปค้นผ่อเตื้อ แล้วก็บ่ได้ถามตี้ไปตี้มาเตื้อนะครับผม ว่ามันเป๋นต้นอะหยัง จื้ออะหยังนะครับผม เดี๋ยวมาผ่อใก้ๆ กั๋นครับ สำหรับต้นดอกนี้นะครับผม ผมได้เอากิ่งมาชำไว้เมื่อปี๋ตี้แล้วนะครับผม นี่ บ่ฮู้ว่าต้นอะหยังนะ บ่ฮู้ว่าต้นอะหยัง แต่ว่าเอาไว้ปี๋นึ่งนะครับผม ตี้มันออกดอกเป๋นสีขาวๆ ผมเกยถ่ายหื้อผ่ออยู่ แต่ก่อนผมจะเอาใส่ท่อตรงปู๊นไว้นะครับผมนะ ท่อตี้มีอันนี้วางหั้นนะ มันจะมีดอกอยู่ แล้วก็ดอกเฟื่องฟ้าอยู่ตวยกั๋นนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายหื้อฟัง ต้นดอกหั้นมันจะมาเป๋นต้นนี้นะครับผม นี่หันก่อ ก๋ายเป๋นต้นตี้โชว์นี่ ลักษณะของใบมันก็คือแบบนี้นะครับผม นี่ เนี่ย พยายามจะโฟกัสหื้อผ่อชัดๆ หน่อยนึ่งนะ ก็บ่ฮู้ว่าต้นดอกอะหยัง ดอกจะเป๋นสีขาวๆ ต๋อนนี้ก๋ายเป๋นต้นบอนไซไปแล้ว แล้วก็กิ่งก้านสาขาเปิ้นก็เริ่มมีนะครับ กิ่งน้อยๆ อย่างตี้เฮาเว้นไว้ก็มี ในอนาคตตัดแต่งหรือว่าดัดอย่างจะใด เฮาก็จะมาผ่อกั๋นกำนึ่งนะครับผม ต๋อนนี้เฮาไล่ดัดกิ่งเขาไว้ในคลิปเมื่อเร็วๆ นี้ เฮาน่าจะได้หันกั๋นนะครับผมเนี่ย มันเป๋นต้นดอกชนิดนึ่ง ส่วนต้นเฟื่องฟ้าในท่อตี้ว่านะครับ ก็จะก๋ายมาเป๋นต้นนี้นะครับผม เนาะ ก๋ายมาเป๋นต้นนี้เลย ย้ายจากท่อมาเป๋นดัดจะอี้นะครับผม ต๋อนตี้เฮาใส่ท่อนะ เขาขยายโตเร็วมากนะครับผม ผมก็เลยเอามาทำจะอี้ก่อนนะ แล้วในอนาคตนะ เฮาน่าจะตัดหื้อสั้นลงนะครับ เพราะว่าเฮามีแววกิ่งน้อยๆ เขาออกนะ แล้วก็ออกต่ำลง เฮาอาจจะตัดกิ่งนี้ออก เพราะว่ามันบ่ค่อยสวยงาม แล้วก็จะมีกิ่งนี่ออกมา เฮาอาจจะเอากิ่งใหม่ก็ได้ ผ่อในอนาคตนะครับ ถ้าเฮาจะตัดแต่งหรือว่าจะแต่งจะใดมาหื้อผ่อกั๋นกำ ส่วนตี้หันตี้ผมเอานางไหมมาลงนี้นะครับ ในท่อเนี่ย ปกติมันจะมีต้นเฟื่องฟ้านะครับผม ต้นเฟื่องฟ้านั้นก็คือต้นนี้นะครับ เพราะว่าผมขุดออกมาแล้วก็คลุมพื้นที่ฮากเขาไว้นะครับ คลุมพื้นที่ฮากเขาไว้เพื่อจะทำบอนไซต่อไป ตี้ผมเอาไปใส่ในท่อเพื่อว่าจะพักฟื้นเขาบ่ดายนะครับผม รวมนี่แหมต้นก็จะเป๋นเฟื่องฟ้านะครับ ในอนาคตจะเป๋นจะใดก็ต้องรอผ่อนะครับ ว่าจะแต่งจะใดหื้อมันเข้า หื้อมันสวยงามมากที่สุดนะครับ สำหรับต้นเฟื่องฟ้า อันนี้จะเป๋นต้นมะขามนะครับ สังเกตผ่อขี้ดินมันจะเริ่มแห้งเริ่มฮ้าว ผมจะเว้นระยะหื้อมันแห้งพ่องนะครับ ผ่อใบเขาเต๊อะ บ่าเดี่ยวนี้เขียวตุ่มบุ่มเลยนะครับผม จากใบตี้ยำได้แล้วก็จะเริ่มแก่ เริ่มแก่แล้วก็จะมีกิ่งก้านสาขาหยังออกมาเต็มเลย ในอนาคตถ้าใบมันแก่มันหยัง เฮาก็จะเอาไปตัดแต่งกิ่งแหมกำนึ่ง แล้วก็จะผ่อว่าจะเอากิ่งไหนไว้ จะเอาพุ่มไว้ไหนอย่างจะใด หรือว่าจะตัดสั้น หรือว่าจะตัดยาวจะใด เฮาก็รอผ่อกั๋นแหมกำนึ่งนะครับ สำหรับไม้มะขามต้นนี้ครับ สำหรับก๋านทำไม้บอนไซนะครับ เฮาก็จะต้องมาสังเกตเขาเป๋นระยะระยะแบบนี้นะครับผม เพราะว่าเขาจะพร้อมตี้จะแต่งตกแต่งอะหยังต๋อนไหนเมื่อใด เฮาก็จะได้ฮู้ทันทีเลยนะครับ ครับ ในก๋านทำไม้บอนไซนะครับ สิ่งตี้จะต้องมีหื้อมากคือความอดทน แล้วก็ความใส่ใจ๋ ใส่ใจ๋จะใด ใส่ใจ๋ เฮาต้องสังเกตเขาตึงวันนะครับ เพราะว่าเฮาแต่งเขาไปแล้วเนี่ย เขาจะรอดหรือไม่ เขาจะป่งยอดใหม่หรือเปล่านะ ดินจะแห้งเกินไปว่าเนี่ย ถ้าดินแห้งเกินไป เฮาก็คอยฮดน้ำเวลาฝนบ่ตกนะครับผม แล้วถ้าฝนตกเฮาก็บ่ต้องฮดนะครับผม เนี่ย อย่างเงี้ย ถ้าฝนบ่ตกเฮาคอยสังเกต ถ้าดินมันยังบ่แห้ง แต่เนี้ยยังมีความชื้นอยู่ เฮาก็ปล่อยเว้นระยะเวลาเปิ้นพ่อง หื้อแสงแดดได้เผาผลาญดิน หื้อมีความอบอุ่นไอดินเข้าไปพ่อง หื้อมันมีความแห้งพ่อง เดี๋ยวฝนตกลงมามันก็จะเหมือนสลับสับเปลี่ยนคล้ายๆ เป๋นธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้เขาก็จะเร่งหื้อใบเจริญเติบโต เพราะว่าฮากเขาสมบูรณ์แล้วนะ ส่วนต้นตี้ทำใหม่เนี่ย พวกเนี้ยเขาก็จะเร่งฮากก่อน เร่งฮาก พอเร่งฮาก ฮากมีดูดซึมกิ๋นอาหารเรียบร้อย เขาก็จะเริ่มมาเร่งใบ เริ่มจะมียอดออกในแหมระยะนึ่งเมื่อเขาเร่งฮากเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาต้นไม้ต้นบอนไซ นำเอาสาระอย่างต่างๆ เนี่ย เกี่ยวกับไม้บอนไซเนี่ยมาอัปเดตหื้อผ่อกั๋นนะครับ ในก๋านทำไม้บอนไซ เฮาก็ต้องคอยสังเกตเป๋นระยะระยะอย่างตี้ว่านะนะครับผม สำหรับคนตี้ชื่นชอบนะครับ ก็จะได้ฮู้ว่าเฮาจะได้สังเกตเป๋นระยะ แล้วเฮาตัดเตรียมเนี่ยตี้เฮาดัดไว้เนี่ยเพื่อหยัง เพื่อตี้ว่าเขาจะได้สร้างใบตี้จะหล่อเลี้ยงลำต้น ขยายลำต้นต่อไปนะ ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่เอาใบไว้เลย เฮาตัดเขาสั้นเลยเนี่ย เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่ามันจะรอดหรือว่าจะใด ต๋อนตี้เฮาพักฟื้นเนี่ย แต่ต๋อนนี้เฮาเริ่มฮู้แล้วว่าเขารอดนะครับผม เพราะว่าผ่านจากก๋านดัด ก๋านตัด ก๋านแต่งอย่างต่างๆ เนี่ย ยอดเขาจะออกมาเรื่อยๆ ถ้ายอดเขาออกมาเรื่อยๆ คือว่าฮากเขาแข็งแรงแล้ว เขาสมบูรณ์ตี้เฮาจะต้องตัดแต่งต๋ามอำเภอใจ๋ ต๋ามใจ๋เฮาเลย ทีเนี้ยเฮาจะเอาสูงหรือสั้นหรือต่ำมอกใด เพราะว่ายอดเขาเนี่ยจะเริ่มออกต๋ามกิ่งตี้มันต่ำลงเรื่อยๆ นะ นี่คือก๋านบอนไซ คือก้อยๆ ทำหื้อเขาเริ่ม เริ่มปรับตั๋วได้ว่าฮากเนี่ยใหญ่ใบน้อยอย่างประมาณเนี้ย แล้วอยู่ในกระถางพื้นที่ประมาณตี้ควบคุมอะ คือเขาเริ่มงามขึ้น ทีนี้เฮาตัดสั้นลงปุ๊บ เฮาก็จะเริ่มหดกระถางลง หื้อมันน้อยลง เพื่อตี้จะบอนไซเขาหื้อมันเล็กลงนั่นเอง คือย่อส่วนลงหื้อมันน้อยลงนะครับ ย่อส่วนลง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป๋นสาระเกี่ยวกับไม้บอนไซตี้ทำต่างๆ แล้วก็เอาวิธีก๋านสังเกตในระยะระยะตี้เฮาสังเกต แล้วก็คอยดูเขา คอยดูแลเขา แล้วก็วิธีก๋านฮดน้ำอย่างต่างๆ ในช่วงหน้าฝนก็จะเป๋นช่วงตี้สบายๆ อยู่ เพราะว่าช่วงเนี้ยฝนก็ตกพ่องแดดพ่อง ต้นไม้ก็จะชอบเลย มันจะเจริญเติบโตได้ดี แต่บางต้นตี้มันแห้งๆ เฮาก็ก้อยเสริมก้อยเติมมันพ่อง เอาน้ำมาไล่ฮดนะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมปี้ Nan Neng ก็ต้องล่ำลากู้คนไปก่อนนะครับผม ก็หวังใจ๋ว่าจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมตี้ชื่นชอบ หรือว่าบ่ชอบ แต่เข้ามาหื้อกำลังอกกำลังใจ๋กั๋น เข้ามาผ่อกั๋นก็ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมปี้ Nan Neng ก็ต้องล่ำลากู้คนไปผ่อน ขออำนวยอวยชัยหื้อทุกท่านตี้เข้ามาผ่อคลิปนี้ จงอายุมั่นขวัญยืน หิมะก้าขึ้น โจคดีมีเงินใจ๊ ถูกเลขถูกหวย เจริญในหน้าที่ก๋านงาน เจริญในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิตและก็หน้าที่ก๋านงาน จงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ และภาสการอันจุ่มเนื้อและเย็นใจ๋ จงเจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตั๋วคน ใผตี้มีสุขอยู่แล้ว ขอหื้อสุขนั้นนะเพิ่มพูนยิ่งๆ ขึ้นไป ใผตี้มีตุ๊กข์ขอหื้อตุ๊กข์นั้นจงมลายหายไปหมดสิ้นเหลือแต่สุข กับผมปี้ Nan Neng ต้องล่ำลากู้คนไปก่อนนะครับผม ปะกั๋นได้ในคลิปหน้านะครับผม กราบสวัสดีครับ